เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Totally Accurate Battleground เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามในเกมนี้ต่อกันนะครับ เห็น 3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนมักจะถามว่าแต่งตัวยังไงใช่ไหม คือผมบอกเลยว่าเกมนี้แต่งตัวง่ายมากฮะ หลายคนเนี่ยน่าจะมองข้ามใช่ไหมล่ะ ก็เริ่มจากสนหัวก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย ก็คำว่าสไตล์เนี่ยเราก็กดเปลี่ยนครับ แค่เนี้ยมันก็จะเป็นการใส่ส่วนหัวแล้วนะครับ เราก็เลือกว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสไตล์ไปผมเอาหมวกจักรยานละกัน แล้วก็ใส่สีดำไปประมาณนี้ฮะ ต่อมาเนี่ยช่วงของตัวครับ แล้วก็จะเอากล้วยไหม หรือว่าจะเอาเกาะ คือการแต่งตัวเกมนี้มันยังน้อยอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกฮะ ก็ปรับตามใจชอบละกันนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบการแต่งตัวเนี่ย ให้มันสุ่มเอาก็ได้ครับ โดยการกด random แบบนี้ แค่นี้ก็จะเป็นการสุ่มแล้วนะครับผม เอาละฮะ ก็วันนี้ไปจัดเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มสงครามเลยดีกว่า let's go เอาละครับ เราเข้าสู่ตัวเกมกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่คือเซิร์ฟอเมริกา ping เยอะคนเยอะ เซิร์ฟเอเชีย ping น้อยคนน้อยนะครับ แต่เซิร์ฟเอเชียหาห้องไม่เจอเลยครับ คนน้อยมากๆ เห็นหลายคนบอกว่าเกมเนี้ยมี hack ใช่ไหม ผมอะเจอมากับตัวเหมือนกันด้วยนะครับ วันนั้นไปลงที่ Big Power ก็คือนี่ไง ด้านหน้าเราเองครับ จุดนั้นนะที่เป็นหอคอยอะ ใช่เลยครับ ผมลงตรงจุดนั้นแหละ แล้วผมลงช้าสุดมั้ง คนที่ลงไปก่อนหน้าผมเนี่ย ตายอย่างไวครับ ตายในเวลาอันสั้น ถูก player แค่หนึ่งคนฆ่ารัวๆครับผม ใช่ฮะ คือ player หนึ่งคนฆ่า player ประมาณ 10 กว่าคนได้ ในเวลาไม่ถึง 1 นาทีเนี่ย มันจะต้องโหดขนาดไหน และไม่ได้ใช้ระเบิดนะฮะ มันใช้เป็นปืนกล จริงๆ เห็นเอาปืนกลเนี่ย เสียงกระราดปรุงเลย และทุกเสียงปืนทุกนัดเนี่ยเกิดศพนะครับ ผมเจอมากับตัว ผมเลยบอกได้ว่าเกมนี้มี hack แล้ว ดังนั้นเนี่ย จริงๆ คอนเทนต์ของผมก็คือว่าจะทำให้เราชนะทุกครั้งและเอาไปลงคลิปใช่ไหมล่ะ แต่พอเจอ hack เนี่ย คอนเทนต์นั้นผมว่าคงทำไม่ได้แล้วแหละครับ เราไม่รู้หรอกครับว่า ใครมันจะ hack บ้าง จะ hack เนียนหรืออะไรอย่างเงี้ย หุ่นยางว่ะอันนี้ มีคนตั้งหุ่นยางหลอกด้วย อันนี้มันคนหรืออะไรวะเนี่ย หุ่นยางถูกยิงก็เลยลอยลมไปนะ อย่า เฮ้ยไม่ค่อยมีใครลงเข้าหอคอยเลยนี่หว่าเนี่ย ส่วนใหญ่ไปจุดอื่นหมดแล้ววะ จริงๆครับ ไปจุดอื่นหมดแล้ว ข้างหน้ามีคนฮะ เจอละ แตกหนึ่ง ทุกดอกเลยครับ 3 ดอกรวดตายเลย ถ้าจังๆก็น่าจะเป็นสัก ประมาณ ดอก2ดอกละมั้ง อุ้ย ใช้ทอมสันดีกว่าวะ เพราะว่าทอมสันเนี่ยมันรัวกว่านะครับ เรามีกระสุน SMG เยอะกว่าลูกซอง เสียงมันอยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะเฮ้ยพรสีฟ้า พรธรรมดาพรแรเก็บไว้ก่อนเพิ่มโล่มีโล่มาให้เรา โล่นี้ดีอย่างนะครับจะออกอัตโนมัติเลย หวัดดีเพื่อนฝูง พี่แกกลัวเลยนะ <laughs> ไม่กล้าออกมา ถ้ามีพรเพิ่มความแม่นยำเนี่ยยิง hip fire ไปมั่นใจว่าโดนประมาณ 50% แต่ต้องดูก่อนว่าพรเนี่ยมันบวกเท่าไหร่นะครับ จะได้ hip fire ได้แม่นขึ้น ถ้าไม่มีพรเพิ่มความแม่นยำเนี่ยเรายิง hip fire ไม่ค่อยโดนหรอกครับ ยิงยากยิงยาก ไปดีกว่าเอ้ยเจอละ ก่อนลาจาก โดดชัวร์ โดดไปข้างล่างฮะพี่แก ตัวเปล่าเลยนี่ว่าเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ ลาก่อนนะยิงใครก็ตามให้เขาตายไม่ใช่เขาให้ตั้งหลักได้แบบนี้ <laughs> โรงเรียนไหนสอนเนี่ยงั่งเอ้ย โธ่ยิงเขานะแต่ก็ปล่อยให้เขาเนี่ยตามล่าตัวเองได้เป็นคนยิงก่อนแท้ๆเลยโอเคครับผมอยู่นอกวงต้องเข้าวงแล้วข่าวร้าย ปืนพกแบบนี้ไม่ใช้ฮะถอดทิ้งไป เราไม่ได้มีโอกาสใช้ปืนนี้หรอกใช้ปืนเป็นพวกปืนจาวดีกว่า Assault Rifle จะเจ๋งกว่านะฮะ เจอจักรยานด้วย ก็ยังดีครับไอ้เลย จักรยานแม่บ้านอ้าวเจอรถนี่แต่จักรยานดีกว่าเพราะว่าจักรยานเนี่ยมันเงียบนะครับผมชอบความเงียบ เวลาเราเข้าหาศัตรูเนี่ยศัตรูจะได้ไม่รู้ตัวด้วยว่าเราเข้าหาเขา ทางขวาที่ฟินแลนด์จุดนี้มีใครหรือเปล่าเนี่ย ฟินแลนด์จุดกลางไอ้ตรงกลางป่า ของดีเหมือนกันนะ ถ้ามีเวลาฟาร์มเนี่ยฟาร์มเลยครับของหาง่ายด้วย เฮ้ย เฮ้ย What the ถือปืน taser เรียบร้อยฮะ มันถือ taser แล้วก็ถือ Gatling ยิงเราแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ใช้ taser ดีกว่า taser ปืนนี้ มันยิงแล้วช็อตนะครับเกิดอาการช็อตเวลาช็อตเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถขยับได้ และเราก็ย้ำเลยด้านหน้ามีคนด้วยปั่นจักรยานอยู่ หวัดดีพวก เดี๋ยวข้าจะไปหาเจ้าในไม่ช้า ของเหมือนจะเต็มๆแล้วเนี่ยต้องโยนของทิ้งไปบางอย่าง ทางขวามือครับมีการเคลื่อนไหวมันนี่เอง มันมีบาเรียโล่คอยกำบังอยู่ด้วยเนี่ยเราเข้าวงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดักหน้าเขาก็แล้วกันนะ มันจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่มั้ง เรียบร้อยครับผมแตกตายอย่างไว <laughs> เฮ้ย มันมีระเบิดตูมด้วยคุณผู้ชม ระเบิดแบบ ขีปนาวุธอย่างแรงอ่ะแล้วก็ปืน M8 ครับ ไอ้ปืนนี้ ก็ยิงดีเหมือนกันนะ ดีครับ แต่ต้องคุมให้อยู่เท่านั้นเอง เพิ่มโล่มีแล้วใส่หอท่าแทนเลดไฟก็แล้วกันนะครับ ติดของแต่งใส่เลเซอร์เข้าไป แล้วก็หน้าไม้รัวๆเนี่ย ด้านหน้ามีคนจริงกันครับ เราจะไปแจมก็แล้วกันระเบิดตู้มนี่เดี๋ยวเอาไว้ใช้เป็นไม้ตายเราตอนท้ายเกมดีกว่า สองคนด้านหน้าครับใส่ scope ไม่มีเลย แจม ไปแจมเขา เราต้องต่อจากระยะไกลๆอ่ะเพื่อไม่ให้มันเอะใจว่าใครกำลังยิงมันอยู่นะ มันให้ความสนใจกับด้านหน้ามากกว่าด้านข้างนะซึ่งดีต่อเรานะครับแต่วงบีบแล้ว ขอไปตามงานเก็บงานก่อน ใครเลือดน้อยสุดอะเต็มตัวเสร็จโจรได้เลยข้ากินเจ้าแน่ โหมันโดดหนีเลยว่ะ อย่างนั้นเลยใช่ไหม <laughs> ก็โอเค วงไกลด้วยนะ แม่ฉลาดจริงๆและเราไม่มี <laughs> ของเด้งเลยนะฮะ ก็ต้องจักรยานในบ้านอีกแล้วเกมนี้ โอ้ย เยี่ยมมากเราเข้าวงแบบปลอดภัยครับผมเฮ้ยข้างหน้ามีคนนี่หว่า โอ้โหหลายนัดหลายปั๊บมาก ต้องตามงานแล้ว ถ้าไม่ตามงานเนี่ยมันไม่ใช่เราเลยครับทางขวา รู้สึกน่าจะซุ่มหลังหินมั้งหรือไม่ก็พื้นที่ใกล้เคียง ไม่เจอระเบิดตู้มไปกินก่อนเอ้า ระเบิดนี้โดนแล้วมันจะกระเด็นล้มนะครับ มีไหม เฮ้ยหาย what <laughs> ไปยังไว คลาดสายตาแล้วเหรอเนี่ยเรา ในเวลาสั้นเราคลาดสายตากับศัตรูของเราได้ครับโอ้โหไม่นะ แต่เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับผมว่า ขึ้นไม่ได้ จะรัดสักหน่อย เสียงทางซ้ายมือครับ เสียงทางซ้ายมือมีคน แต่หายไปแล้วเสียง แต่ผมก็ยังสัมผัสได้ว่าน่าจะมีคนอยู่ตรงนี้ น่าจะนะฮะ ต้องเช็คให้แน่ใจ เฮ้ยเย้งๆบนซ้ายครับ นั่นไง โอ้โหมันเปิดฉากยิงเราก่อนเลยวะมาเลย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 9บวก M8 เปล่าตรงมาแล้ว เปิดก่อนมันไม่ได้เปรียบเสมอไปนะ <laughs> เปิดก่อนมันไม่ได้เปรียบเสมอไปนะจ๊ะ ตายตอนนี้ไม่สามารถเกิดได้แล้ว เลยเวลาเกิดมาไกลเลยครับอุ้ยสายฟ้ามาว่ะ ใช้แทน น้ำแข็งก็แล้วกันมีคนแดดครับ แดดอยู่บนหัวเรานี่เองอะ แดดคือมันใช้ skill นะครับ skill dash มันจะพุ่งไวขึ้น ข้างบนหัวผมฮะ บนหัวเรา เฮ้ย เห็นข้าเหรอ เรียบร้อย แตกตายกลายเป็นศพไปเนี่ยฮะสภาพนี้จริงๆผมเองก็เกือบตายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าเราเองก็รอดมาได้เพราะมุมเราดีกว่าก็เลยกินนิ่มไปเบาๆโอเคฮะไอ้หมอนี่โอ้โหคลังแสงขึ้นที่เลยฮะของแน่นจัดๆเนี่ยแต่พรไม่ดี พูดถึงพรนี่อยากได้ regen เลือดนะเพราะว่า regen เลือดเนี่ยมันเหมือนทำให้เรานั้นไม่มีวันตายนะครับอมตะเลยถูกยิงปุ๊บเลือดรีปั๊บเนี่ยอย่างกับ Healing Factor ของ X-Men Wolverine เลยนะฮะพรเก่าๆเราโยนทิ้งดีกว่านะ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วฮะ เลเซอร์ติดให้กับทอมสันด้วย scope คงไม่ต้องใช้แล้วละมั้งเนี่ย ประมาณนี้ฮะเราเฮ้ยทางขวามีคนครับ ทางขวามือมีคน ต้องปะทะแล้วอะ เรียบร้อยฮะทั้งฟ้าผ่าทั้งลายตายเกลื่อนเลยครับ มันมีของดีเยอะน่ะ rocket launcher ด้านหน้ามีคนเมื่อกี้ เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเองครับตอนนี้เหลือกันแค่7คนเท่านั้นยิ่งคนน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องเล่นให้ระวังมากขึ้นนะครับอย่าเปิดจุดเลย ไม่งั้นเนี่ยเราอาจถูกเป็นเป้าสายตาได้ จริงๆฮะพยายามอยู่ตามขอบวงดีกว่าเนะเราแต่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคนแวบๆนะ คลาดสายตาไปแล้วครับขึ้นหอคอยดีกว่าวะต้องเช็ควงด้วยว่าวงเนี่ยมันจะไล่เราถึงไหน ขึ้นหอคอยเพื่อหามุมในการสอดส่องนะครับ หอคอยนี้น่าจะให้มุมในการส่องได้สวยๆอยู่นะ นี่ครับโอ้โหเห็นกว้างมากแต่ก็ไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวไม่เห็นใครเลยครับ แต่ผมได้ยินเสียงคนอยู่ข้างหลังอะ นั่นไงเจอละ เฮ้ยลงมา เรียบร้อย โอ้โหมีของเด้ง ระเบิดควันนี่ทิ้งเลยใช้เป็นระเบิดขังแทนเพื่อกำบังกระสุนให้เรานะครับ เหลือ5คนแล้ว ด้านหน้า1คนมันแทรกซึมไปในบ้านแล้วอะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหตกใจเลยฮะเหมือนจะยิงมาจากหินก้อนใหญ่ๆทะเลทรายครับ สะดุ้งเลยแล้วผมติดพิษด้วย แย่แล้วต้องพันแผลก่อน การติดพิษเนี่ยมันสามารถติดตามเราได้นะฮะ ด้านหน้ามีพรสวรรค์อยู่ แต่ใครจะกล้าไปเอาอะไรครับ ระเบิดขัง ปาไปเพื่อ ดึงความสนใจ <laughs> ยิงขู่ไม่โดนเลย อีกลูกไปน้อง อยากวัดกับมันสักบ้างว่ะ มันยิงถูกเราแต่เรายิงมันไม่ถูกเลยฮะ ระเบิดขังเริ่มหมดฤทธิ์แล้วอะ อยากจะเก็บพรนะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวเสียเปรียบนะฮะ ผมว่าเรารีบหาจุดที่มันดีกว่านี้ก่อนดีกว่าพื้นที่เราเสียเปรียบจะจัดเลยครับดูมันโดดเย้งๆยิงใส่เรา ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยเราต้องใช้ของนี่แล้ว เอ้า ปาไปถ่วงเวลาให้หน่อย ระวังนี้ วิ่ง เราเองก็ต้องออกให้ห่างจากรัศมีระเบิดเหมือนกันนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจถูก damage เจ็บตัวไปด้วย <laughs> ไหวไหนดีวะเนี่ย ซากปรักพังด้านหน้าก็แล้วกันวะ ออกจากระยะระเบิดโอ๊ย ไม่พ้นว่ะแล้วก็ไม่มีใครตายด้วยฮะ เหมือนจะมีเหตุการณ์มาท้าด้านหน้าทางซ้ายนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่ผมเนี่ยขอเติมเลือดก่อนแล้วกันเหลือ3คนเท่านั้นครับสถานการณ์ณตอนนี้ โดนเปิดแล้วเนี่ยพี่แกน่ะ เหลือ1คนสุดท้าย หาให้เจอ เปลี่ยนพรก่อนพรแดดเลเจนด์เหรอเนี่ยใช้แทน โล่ถอดโล่ไม่ได้ด้วยดิ มีแต่พรดีๆฮะ ตัวแล้วครับตัวแล้ว ปาระเบิดให้มันล้มก่อนดีกว่า ค่อยเข้าไป แล้วก็ตั้งป้อม มันเจ็บแล้วนั่นน่ะ เรียบร้อยครับยูวินฮะแบบ GG Easy โอ้โห <laughs> คือของเล่นเยอะพอดีทุกอย่างดีก็งี้เลยฮะปืนดีด้วยชนะไปครับในวันนี้โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมฮะเกมนี้ชอบไหมครับสำหรับ Totally Accurate Battleground นะครับก็ได้ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมือขึ้นมากๆกับเกมนี้ <laughs> ไปเลยครับบ๊ายบายฮะ